สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้วันสุดท้ายของเดือนท่านผู้ฟังครับก็ดูเหมือนจะมีข่าวที่ค่อนข้างจะดีสำหรับภาพรวมในเรื่องการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เดี๋ยวตัวเลขออกมาเนี่ยประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีท่านผู้ฟังก็ลองติดตามฟังจากทางสบคเขาจะแถลงเนี่ยเป็นทางการก็แล้วกันนะครับ เอาละครับวันนี้วันศุกร์นะครับก็จะมีเรื่องราวที่จะมาคุยกันเช่นเดิมนะครับเดี๋ยวช่วงแรกของรายการวันนี้จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับว่ากันในเรื่องของพระราชกำหนด ฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจขณะนี้มีผลบังคับใช้แล้วนะครับที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรแล้วก็จะไปมีผลกระทบกับผู้ประกอบธุรกิจในแง่ดีอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะพูดคุยกับคุณสุวรรณีเจษฎาศักดิ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายนโยบายและกำกับสถาบันการเงินสองธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับใน ช่วงเจาะเศรษฐกิจครับส่วนอีกช่วงหนึ่งวันนี้วันศุกร์ท่านผู้ฟังครับก็เช่นเคยครับจะไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับว่ากันในเรื่องของ การเปิดช่องให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถใช้ใบออเดอร์ เพื่อเอาไปค้ำประกันเงินกู้ได้นะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบชุดสมุดโน้ตนะครับบรรจุกล่องเหล็กอย่างดีจากธนาคารออมสินเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข สี่สองสอง หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสอง หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการ รับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการต้องขออนุญาตเปลี่ยนแปลงกฎกติกากันสักนิดหนึ่งนะครับคือเราจะใช้ ระบบการคัดเลือก เพื่อหาผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมอบของขวัญชิ้นพิเศษให้กับท่านไปเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับสถานการณ์โควิดทำให้การจัดหาของที่ระลึกมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับได้มอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตรเครดิตธนาคารนะครับเมื่อ ใช้จ่ายค่าเทอมค่าเล่าเรียนเนี่ยสามารถผ่อนชำระได้โดยไม่มีดอกเบี้ยนะครับสูงสุดนานสามเดือนด้วยกัน แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์นี้จนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับมอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ถือบัตรเครดิตของธนาคารนะครับเมื่อท่านเอาไปใช้จ่ายเป็นค่าเทอมค่าเล่าเรียนเนี่ยสามารถผ่อนชำระได้โดยไม่มีดอกเบี้ยหรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดนานสามเดือนด้วยกัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถามนะครับ เราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินครับได้มอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ถือบัตรเครดิตของธนาคารออมสินเองนะครับเมื่อใช้จ่าย ค่าเทอมค่าเล่าเรียนนะครับสามารถที่จะผ่อนชำระ โดยไม่มีดอกเบี้ยหรือว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คำถามคือ ผ่อนชำระได้นานสูงสุดกี่เดือนส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเมื่อวานนี้นะครับเป็นผู้โชคดีจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณลัคนาเย็นสถิตนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับขอส่งกำลังใจและให้การสนับสนุนภารกิจของโรงพยาบาล และโรงพยาบาลสนามในพื้นที่จังหวัดต่างๆนะครับโดยมีการไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ และบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นด่านหน้านะครับเพื่อสู้กับ เชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมกับมีการมอบเงินมอบน้ำดื่มและอุปกรณ์ช่วยเหลือทางการแพทย์ตลอดจนอุปกรณ์ที่ เป็นเครื่องใช้จำเป็นกับโรงพยาบาลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลปากเกร็ดและโรงพยาบาลอีกหลายโรงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนจังหวัดเชียงรายจังหวัดขอนแก่นจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นต้นนะครับ เอาละครับในช่วงนี้ครับก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณสุวรรณีเจษฎาศักดิ์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายนโยบายและกำกับสถาบันการเงินสองธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเรื่องของพระราชกำหนดฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจมีผลบังคับใช้แล้วนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับสุวรรณีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณธีรพัฒน์ค่ะ
ครับ
และสวัสดีท่านผู้ฟังนะคะ
ครับ ขออนุญาตพูดคุยทางโทรศัพท์นะครับคุณสุวรรณีครับช่วงนี้
ค่ะ
สถานการณ์โควิด
ค่ะ เราต้องอยู่ห่างๆกันก่อนนะคะ
ครับก็ ใช่ครับถามคุณสุวรรณีเป็นความรู้ก่อนว่าพรกฉบับนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับคุณสุวรรณีครับ
ค่ะ จริงๆก็ต้องบอกว่าเรื่องโควิดเนี่ยเข้ามาที่เราเนี่ยตอนนี้ก็ปีกว่าแล้วนะคะ เมื่อตอนปีที่แล้วเราออกพรกซอฟท์โลนฉบับแรกไปก็คือช่วงเมษา
ครับ
ซึ่งในครั้งนั้นนะคะ
อ่า
เราดีไซน์ตัวมาตรการว่าโควิดจะอยู่กับเราแบบรุนแรงมีผลกระทบหนัก แต่ว่าจะเป็นระยะสั้น เพราะฉะนั้นดีไซน์ของรอบที่แล้วเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องการเยียวยาระยะสั้น เพราะฉะนั้นระยะเวลาของตัวมาตรการก็จะค่อนข้างสั้น ก็คืออายุการกู้เงินจากแบงก์ชาติก็จะแค่หกเดือน รอบละหกเดือนนะคะ แล้วก็อายุสัญญาเงินกู้ที่แบงก์ชาติให้แบงก์ก็จะแค่สองปี แล้วก็วงเงินอาจจะน้อยนิดนึงนะคะคราวนี้พอเราอยู่มาสักระยะหนึ่งอะค่ะเราก็พบว่าโควิดเนี่ยก็มีการปรับประมาณการเศรษฐกิจอะไรกันไปนะคะช่วงสักไตรมาสสี่ปีที่แล้วอะเราก็เริ่มมีการปรับแก้ไขเงื่อนไขบางอย่างของตัวซอฟต์โลนหนึ่งแต่ว่า
ครับ
จะปรับได้เฉพาะสิ่งที่อยู่ในชั้นประกาศลำดับรองคือที่เกณฑ์แบงก์ชาติเท่านั้นแต่ตัวพระราชกำหนดซึ่งเป็นกฎหมายหลักอะค่ะก็จะปรับไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนั้นเราก็เริ่มคิดแล้วแหละว่าตัวซอฟต์โลนระยะหนึ่งน่าจะยังไม่เพียงพอนะคะเราก็เลยมีการพูดคุยกับทั้งฝั่งเจ้าหนี้ก็คือตัวสมาคมของสถาบันการเงินนะคะแล้วก็ฝั่งลูกหนี้ด้วยคือภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นสมาคมหอการค้าสภาหอสภาอุดหอการค้าไทยนะคะรวมถึงสมาคมโรงแรมต่างๆซึ่งเป็น sector ที่รับผลกระทบหนักสุดก็เลยเป็นที่มาว่าการประมาณการเศรษฐกิจที่คิดว่ามันจะสั้นเนี่ยคิดว่าจะไม่สั้นและเราคิดว่าผลกระทบโควิดน่าจะอยู่กับเราค่อนข้างยาวนะคะแล้วก็ตอนนั้นที่เราดีไซน์เนี่ยเราคิดว่าจะไม่หนักเท่ารอบแรกเพราะว่ายังไม่มีการล็อกดาวน์ก็เลยเป็นที่มาของการที่ทำมาตรการตัวใหม่ขึ้นมาค่ะคุณพีรพัฒน์
ครับครับแล้วก็ลักษณะมันจะเป็นยังไงบ้างครับจากนี้ไป
อ่าตัวมาตรการตัวใหม่นะคะเราก็เราพอเรารู้แล้วแหละว่าภาพภาพสิ่งที่จะอยู่กับเราเนี่ยค่อนข้างยาวก็ต้องบอกว่าตัวชุดของมาตรการอ่ะตัวมาตรการฟื้นฟูเป็นเพียงเป็นเพียงเอ่อตัวหนึ่งของมาตรการทั้งหมดที่มีนะคะคือในภาพใหญ่อ่ะจริงๆแล้วมันจะมีมาตรการที่เราดูแลลูกค้ารายย่อยลูกค้าธุรกิจไม่ว่าจะ
ครับ อ๋อ
เอส เอ็ม อี หรือว่าคอร์ปอเรทขนาดใหญ่อยู่ละเรามีมาตรการทางการคลังที่ช่วยรายย่อยรายย่อยโดยการเติมเงินผ่านโครงการต่างๆที่ผ่านมานะคะในส่วนของหนี้เดิมเนี่ยมันก็จะมีพวกของการพักชำระหนี้หรือว่าการปรับโครงสร้างหนี้หรือแม้แต่การไกล่เกลี่ยหนี้สำหรับลูกค้ารายย่อยนะคะรวมถึงที่แบงก์ชาติเนี่ยได้ปรับปรุงเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการคิดดอกเบี้ยผิดนัดไปนะคะในส่วนของตัวมาตรการรอบนี้เนี่ยก็จะโฟกัสที่ตัวภาคธุรกิจนะคะโดยเฉพาะตัว เอส เอ็ม อี เป็นหลักนะคะ
ครับ
ซึ่งตัวมาตรการชุดใหม่ที่ออกมาตามพอรออกฉบับนี้เนี่ยก็จะออกด้วยเอ่อจะมีทั้งหมดสองเรื่องหลักๆนะคะด้วยวงเงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทก็จะแยกเป็นสองส่วนก็คือเอ่อเรื่องแรกก็จะเป็นในเรื่องของการเติมสภาพคล่องผ่านมาตรการที่ชื่อว่าสินเชื่อฟื้นฟู วงเงินสองแสนห้าหมื่น
ฮะ
ล้านบาทนะคะกับมาตรการอีกอันนึงซึ่งเป็นตัวใหม่ที่ออกมาในรอบนี้ก็คือตัวที่เราเรียกว่าโครงการพักทรัพย์พักหนี้หรือว่า Asset Warehousing วงเงิน หนึ่งแสน ล้านบาท นะคะซึ่งดีไซน์ของมาตรการรอบนี้เราพยายามจะทำให้มันยืดหยุ่นนะคะเพราะฉะนั้นตัวกฎหมายเนี่ยก็จะเป็นกรอบภาพหลักแล้วก็รายละเอียดจะลงมาอยู่ที่ประกาศลำดับรองนะคะเราคิดว่าเราจะครอบคลุมการแก้ไขปัญหาที่หลากหลายขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์ลูกหนี้ที่รับผลกระทบมากขึ้นก็เลยมีดีไซน์ของมาตรการออกมาเป็นสองรูปแบบค่ะ
ครับ ครับครับอย่างไรเชิญต่อเลยฮะเชิญต่อเลยฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าไอให้ลงรายละเอียดของมาตรการคร่าวๆแล้วกันนะคะว่ามาตรการแรกที่เป็นสินเชื่อฟื้นฟูอะค่ะก็จะเป็นตัวที่ปรับจากซอฟต์โลนรอบที่แล้วนะคะเอ่อตัวนี้เนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้ลูกหนี้เข้าถึงสินเชื่อมากขึ้นก็คือเปิดให้
ได้
ของเดิมอะค่ะจะเฉพาะลูกหนี้ที่เป็นหนี้กับแบงก์อยู่นะคะของใหม่เนี่ยลูกหนี้ที่เป็นหนี้กับแบงก์ก็เข้าได้นะคะกับคนที่เดิมเขาเคยอาจจะใช้ตัวเงินทุนของเขาเองในการทำธุรกิจไม่ได้กู้เงินแบงก์นะคะรอบใหม่เนี่ยเราเปิดโอกาสให้ลูกหนี้ใหม่เหล่านี้เพราะว่าเดิมเขาอาจจะใช้ทุนตัวเองแล้วเพียงพอแต่ปัจจุบันน่ะทุนอาจจะไม่พอละก็สามารถเข้าสู่มาตรการได้ด้วยอันที่สองคือเราปรับเพิ่มวงเงินนะคะของการขอสินเชื่อให้สูงขึ้นเพราะรอบที่แล้วอ่ะเราเน้นเรื่องการเยียวยาระยะสั้นอาจจะเป็นแค่การเติมสภาพคล่องแต่ว่ารอบนี้เรามองไปถึงเรื่องของการปรับอาจจะต้องปรับรูปแบบธุรกิจหรือฟื้นฟูในระยะกลางด้วยนะคะเพราะฉะนั้นรอบนี้จากเดิมวงเงินคือแค่
ครับ อือฮึ ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดหนี้ของใหม่จะเป็น
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินสินเชื่อเลยซึ่งจะโตขึ้นนะคะ
อ่าเพิ่ม
แล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญก็คือเราปรับเงื่อนไขให้มันสะท้อนความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นก็คือต้องเรียนว่าพอเกิดสถานการณ์โควิดอะค่ะความเสี่ยงด้านเครดิตคือความเสี่ยงที่ลูกค้าอาจจะผิดนัดชำระหนี้เนี่ยสูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นผลใหม่เนี่ยเราเลยปรับดอกเบี้ยให้มันสะท้อนความเสี่ยงมากขึ้นก็คือสองปีแรกค่ะดอกเบี้ยยังอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะคะแล้วก็กระทรวงการคลังหรือว่าทางการก็ยังชดเชยดอกเบี้ยให้กับลูกค้า สองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหกเดือนแรกด้วยงั้นลูกหนี้ที่เข้ามาตรการนะคะหกเดือนแรกเขาจะไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยนะคะเอ่อแต่อายุโครงการรอบใหม่เนี่ยจะไม่สั้นเท่าเดิมและเดิมสองปีของใหม่เราเซตไว้ห้าปีเลยเพื่อรองรับว่าเศรษฐกิจเราน่าจะฟื้นตัวกลับมาเป็นช่วงก่อนโควิดได้แน่ๆในช่วงห้าปีนะคะเพราะฉะนั้นอายุเงินกู้รอบนี้ที่แบงก์ชาติให้สภาพคล่องกับแบงก์ไปจะเป็นห้าปีดังนั้นดอกเบี้ยตลอดอายุห้าปีก็จะกำหนดไว้ที่เฉลี่ยไม่เกิน
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสองปีแรกยังไงยังอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ กับกลไกที่สำคัญที่สุดในรอบนี้ก็คือว่ากลไกในเรื่องของการชดเชยหรือค้ำประกันความเสี่ยงอะค่ะเอ่อทางการก็คือกระทรวงการคลังเนี่ยก็จะเข้ามาชดเชยโดยที่อาศัยกลไกของบสย.ก็คือบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะคะซึ่งเป็นกลไกการค้ำประกันสินเชื่อที่สถาบันการเงินจะคุ้นเคยอยู่ละนะคะ
ครับ ครับ
ตัวนี้เนี่ยในรอบนี้เนี่ยกลไกการค้ำประกันก็จะมีการเพิ่มเอ่อเรียกว่าอัตราส่วนการค้ำประกันหรือที่เราเรียกว่ายอดในการชดเชยสูงสุดอะค่ะสูงกว่าทุกแพ็กเกจที่ผ่านมาของบสย.นะคะ
ครับ
เอ่อรอบนี้จะค้ำประกันใน portfolio เนี่ยสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีการดีไซน์แพ็กเกจย่อยว่าถ้าเป็นลูกหนี้รายเล็กๆนะคะเป็นไมโคร เอส เอ็ม อี เนี่ยการค้ำประกันรายตัวจะสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะตัวนี้เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจและทำให้แบงก์สบายใจที่จะปล่อยลูกค้าที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวสินเชื่อฟื้นฟู
อืมครับ อ่าฮะ ครับ อืม
นะคะกับอีกตัวนึงคือตัวที่เรียกว่าพักทรัพย์พักหนี้อันนี้เรียนว่าเป็นเป็นเป็นโครงการใหม่นะคะเป็นตัวใหม่ซึ่งคนก็จะค่อนข้างค่อนข้างเออเข้าใจยากนิดนึงนะคะต้องเรียนว่าตัวสินเชื่อเอ่อตัวมาตรการพักทรัพย์พักหนี้จริงๆดีไซน์ของมันก็คือว่าเราเราได้มีการพูดถึงนะคะในเรื่องของการมีกองทุน
ครับ
asset warehousing อะไรกันมายาวนานนะคะแต่ตัวนั้นน่ะด้วยความถ้าตั้งออกข้างนอกอ่ะมันอาจจะต้องมีคนเข้ามาดูแลเข้ามารันตัวกองทุนนะคะตัว
ครับ
pricing ที่จะโอนไปจะเป็นยังไง แต่พอเราคุยกับแบงก์คุยกับลูกหนี้ก็พบว่าเอ๊ะมาตรการแบบพักทรัพย์พักหนี้ที่เราทำคือเป็นคล้ายๆเป็น internal asset warehousing ในแบงก์เนี่ยน่าจะตอบโจทย์นะคะเพราะว่าแบงก์จะเป็นคนที่รู้จักลูกค้าดีที่สุดนะคะโดยเราพยายามดีไซน์มาตรการเนี่ยให้โอกาสลูกหนี้คนเดิมสามารถกลับมาฟื้นตัวในอนาคต หลักๆเลยอะค่ะก็จะเป็นเรื่องของการว่าเอ่ออันนี้น่าจะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่มีปัญหาภาระหนักละนะคะเขาอาจจะไม่ต้องการที่จะเอ่อ
ครับ
service ต้นและดอกในตอนนี้คือไม่ไหวแล้วอะนะคะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะตัดสินใจว่าจะตีโอนทรัพย์ชำระหนี้กับแบงค์นะคะเพื่อตัดภาระยอดหนี้อันนี้นะคะแต่กลไกนี้เนี่ยดีไซน์ขึ้นมาจะต้องอาศัยความสมัครใจนะคะทั้งฝั่งเจ้าหนี้และลูกหนี้ โดยที่ทางการก็จะดีไซน์เงื่อนไขข้างในที่ทำให้ทางลูกหนี้และเจ้าหนี้เนี่ยเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นการกำหนดเลยนะคะว่าสมมติดิฉันเป็นลูกหนี้แบงก์กับคุณพีรพัฒน์นะคะดิฉันตัดสินใจบอกว่าเราเป็นหนี้กันสมมติห้าล้านดิฉันตัดสินใจตีโอนทรัพย์หลักประกันชำระหนี้หนี้ดิฉันหมดไปดิฉันก็ไม่ต้องผ่อนชำระต้นเงินและดอกเบี้ยละสมมุติเรามีหนี้กันเท่านี้พอดีนะคะแต่เราสร้างกลไกโดยบอกว่าดิฉันยังอยากที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจนี้ในอนาคตนะคะยังอยากจะทำธุรกิจนี้ระหว่างนี้ก็ได้เงื่อนไขอันแรกก็คือว่าคุณพีรพัฒน์จะต้องขายทรัพย์ชิ้นนี้คืนให้ดิฉันเท่านั้นในช่วงระยะเวลา
ครับ ครับ
สามถึงห้า ปีข้างหน้าอ่า
อ๋อ
ด้วยราคาเท่าไหร่ด้วยราคาที่เป็นต้นทุนในการตีโอนตอนนี้ด้วยสมมุติเราตีโอนกันที่สิบล้านแล้วกันสมมตินะคะเออ
อ่ะ ร้าน
คุณพีรพัฒน์ก็ต้องขายคืนดิฉันเท่าต้นทุนตอนนี้ไม่งั้นเกิดตอนนี้มันเป็นราคาอ่าเป็นราคาที่ทรัพย์สินมันตกอ่ะสมมุติอีกสามปีห้าปีราคามันขึ้นดิฉันก็ไม่มีความสามารถจะไปซื้อคืนในราคาใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราเลยสร้างกลไกอันนี้ขึ้นมาโดยที่แบงก์ชาตินะคะสนับสนุนตัวสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ
ไปไม่ได้นะ
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ให้แบงก์สำหรับใช้ในการตีโอนทรัพย์กับลูกค้า นะคะ
ครับ
เงื่อนไขสำคัญประการที่สองคือว่าสมมุติดิฉันยังอยากจะดูแลทรัพย์นี้เองยังอยากเช่าทรัพย์นี้มาประกอบธุรกิจก็ทำได้โดยดิฉันจะเป็นคนที่มีสิทธิ์แรก นะคะในการที่จะเช่าทรัพย์นี้อ่าแล้วก็ค่าเช่าที่ดิฉันจ่ายในระหว่าง ที่เช่าอยู่เนี่ยยังเอาไปหักจากไอ้ยอดสิบล้านที่จะซื้อคืนในอนาคตด้วย นะคะแต่ทั้งนี้เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะที่แบงก์ก็จะชาร์จก็คือเรายอมให้แบงก์ชาร์จตัวค่าใช้จ่ายที่เป็น
เนาะครับ
carrying cost อะค่ะเป็นค่าใช้จ่ายในการถือครองทรัพย์ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งถ้าเทียบกับดอกเบี้ยเงินกู้ที่ฉันจะต้องเสียระหว่างทางมันจะสูงกว่านี้นะคะกับสองก็คืออาจจะมีค่าใช้จ่ายในการดูแลทรัพย์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะเช่นสมมุติลูกค้าไม่ได้เช่าแบงก์ก็ต้องเข้าไปดูแลจ่ายค่ารปภนะคะจ่ายค่าน้ำค่าไฟแบบเนี้ยก็ต้องชาร์จได้กับลูกค้าแต่ถ้าดิฉันเป็นคนเช่าทรัพย์นั้นมาเองดิฉันเป็นคนดูแลทรัพย์เองค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็จะไม่เกิด
ครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพหลักๆของตัวมาตรการค่ะคุณพีรพัฒน์
อ๋อ ครับ ครับผมสนใจมาตรการสุดท้ายนะฮะเรื่องเรื่องการเอาทรัพย์ไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเราไปเช่าทรัพย์กลับมาปุ๊บแล้วเราประกอบธุรกิจต่อไปได้ก็แปลว่าเรายังสามารถที่จะหาเงินมาหมุนเวียนตรงนี้ได้ในระบบของเราถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับทีนี้ถ้าถ้าเกิดมันจำเป็นจะต้องไปต่อเติมอสังหาริมทรัพย์ของเราเนี่ยทำได้ไหมฮะโดยหลักการ
อ่าโดยหลักการจริงๆทำได้นะคะเพียงแต่ว่ามันก็จะต้องว่าขึ้นอยู่กับลูกค้ามีเงินทุนไหมซึ่งคนที่เข้ามาตรการพักทรัพย์พักหนี้เนี่ยเราไม่ได้ปิดกั้นนะคะถ้าเขามีคุณสมบัติที่เป็นไปตามมาตรการแรกคือสินเชื่อฟื้นฟูเขาก็สามารถไปเข้าสินเชื่อฟื้นฟูได้ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทั้งสองมาตรการเราก็ต้องอาศัยกลไก
อ่า ครับ
สถาบันการเงินเป็นตัวที่จะเป็นคนที่ปล่อยเงินหรือว่าเป็นคนที่ตัดสินซึ่งก็ต้องเกิดการตกลงกับระหว่างสถาบันการเงินกับลูกค้า
อ่า ครับสมมุติอย่างนี้ครับเอ่อถ้าสมมติว่าเรามีเป็นอาจจะเป็นเจ้าของโรงแรมเล็กๆสักแห่งหนึ่งเนี่ยคุณสุวรรณีครับบังเอิญช่วงนี้เอาละนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่เพราะว่าเราจุดมุ่งหมายแล้วอาจจะกลายเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติหรืออะไรทำนองนี้ เรามีทรัพย์อยู่กับตัวเองแล้วเนี่ยสามารถคุยได้เลยไหมฮะ
อืม ค่ะ เออคุยได้แต่มีเงื่อนไขนะคะคุณธีรพัฒน์เพราะว่าโดยปกติอะค่ะลูกค้าคนนี้ก็หนึ่งต้องเป็นลูกค้าเงินกู้ของแบงก์ก่อนวันที่หนึ่งมีนาหกสี่
อ่าอ่าใช่
นะคะ
หนึ่งนะฮะ
แล้วก็ทรัพย์ตัวนี้ต้องเป็นหลักประกันไว้ก่อนนะคะเพราะว่าโดยปกติอะค่ะ
ครับ
แบงก์อาจจะไม่สามารถแบบเห็นอสังหาชิ้นนี้แล้วอยากได้ไปซื้ออย่างเงี้ยไม่ได้ผิดผิดกฎหมายพรบธุรกิจสงค่ะเพราะฉะนั้นทรัพย์ต้องเป็นทรัพย์หลักประกันที่ได้ทำเป็นหลักประกันไม่ว่าจะจำนองหรือจดทะเบียนหลักประกันทางธุรกิจไว้ก่อนวันที่หนึ่งมีนาหกสี่
ทำไม เข้าใจ
อ่าแล้วก็เดินเข้าไปวันนี้ลูกค้าก็เดินเข้าไปคุยกับแบงก์ว่าอ่าอย่างคุณพิรพัฒน์ว่าว่าไม่ไหวละมียอดหนี้กันอยู่ขอตัดได้ไหมก็ต้องตกลงกันทั้งในเงื่อนไขของราคาตีโอนนะคะวันนี้เออราคาซื้อคืนไม่ต้องตกลงแล้วเพราะเราตกลงราคาตีโอนวันนี้มันคือราคาซื้อคืนในวันหน้าอยู่แล้ว
ครับ อ่า
ตกลงกันว่าอยากจะเช่าไหมนะคะถ้าอยากเช่าเงื่อนไขในการดูแลทรัพย์เป็นอย่างไรนะคะลูกค้าจะดูแลทรัพย์เองค่าใช้จ่ายในการดูแลทรัพย์แบงก์ก็จะไม่ชาร์จนะคะค่าเช่าจะเป็นเท่าไหร่นะคะ
ครับ ครับ
อายุการตีโอนที่จะซื้อคืนในอนาคตจะเป็นเมื่อไหร่จะเป็นกี่ปีค่ะ
อ๋อครับครับอย่างนี้ก็แปลว่าผมเอาทรัพย์ของผมเนี่ยไปคุยกับทางธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้ซะ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะคุยเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ตีมาแล้วกันว่ามูลค่ามันเท่าไหร่ก็ว่ากันไปตามนั้นแล้วเดี๋ยวผมขอเช่าต่อเพื่อเอามาประกอบกิจการแต่ว่าเปลี่ยน target group เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติให้กลายเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยผมอาจจะใช้
ใช่ ใช่ค่ะ อ่าอาจจะต้องมีปรับอะไรบางอย่าง
กลวิธีในการ ลด อ่า
ค่ะ
อาจจะลดค่าเช่าลงมาหรือว่ารับเป็นแพ็กเกจเป็นกลุ่มเป็น target เฉพาะกลุ่มอะไรประมาณนี้ก็อยู่ที่วิธีการบริหารของเราแล้วสิ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้
แต่คราวนี้เรียนเรียนเพิ่มเติมนะคะว่าคือในมุมเนี้ยเนื่องจากตามที่เรียนว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องของความสมัครใจเพราะฉะนั้นในมุมฝั่งแบงก์เองก็ต้องเรียนว่าแบงก์ก็ต้องดูว่าเอ้ยทรัพย์เนี้ยมันเป็นทรัพย์ที่มีศักยภาพแล้วก็แน่ใจว่าผู้ประกอบธุรกิจอย่างอย่างดิฉันหรือคุณพิรพัฒน์อ่ะมีความตั้งใจจริงที่จะกลับมาซื้อคืนจริงเพราะไม่อย่างนั้นอ่ะสุดท้ายมันจะกลายเป็นเหมือนกับทรัพย์มันจะอยู่ที่แบงก์ซึ่งแบงก์ไม่ได้ต้องการทรัพย์แบงก์ต้องการ
น่าสนใจ ใช่ ครับ ไม่อยากได้
ช่วยลูกค้าตอนนี้อ่าใช่แล้วก็แน่ใจว่าอ่าคุณพีรพัฒน์จะกลับมาซื้อในอีกสามหรือห้าปีข้างหน้าจริงๆเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็มีการจูนกันระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้ค่ะ
ครับ อ่าแหมมันก็ต้องอาศัยความสัมพันธ์อย่างยาวนานระดับหนึ่งนะฮะพอสมควรทีเดียวแหละ
อ่าใช่ก็ก็น่าก็พวกนี้คือเป็นลูกค้าเก่ากันอยู่แล้วนะคะ
จะรู้ว่า ครับครับจะง่ายหน่อยอ่ะเพราะฉะนั้นมีคำแนะนำไหมครับว่าใครที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราในในโปรเจกต์ที่ออกมาตอนนี้ว่าคุณไปไปคุยกับธนาคารแล้วเนี่ย
อ่าจริงๆทั้งสองส่วนเนี่ยก็คือเราไม่ได้กำหนดนะคะว่าจะเป็น sector ไหนนะคะก็คือลูกค้าประกอบธุรกิจที่รับผลกระทบจากโควิดนะคะอย่างก้อนแรกคือสินเชื่อฟื้นฟูเนี่ยเราบอกว่าคนที่จะเข้าได้ต้องมีวงเงินสินเชื่อไม่เกินห้าร้อยล้านนะคะเอ่อไม่เป็น
ครับ ครับ
เอ็น พี แอล ณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหกสองนะคะเอ่อมีเงื่อนไขอย่างอื่นคราวนี้ถ้าเราดูแล้วว่าเราเข้าเงื่อนไขเราก็เข้าไปเดินไปหาคือปกติลูกหนี้ธุรกิจอะค่ะแต่ละสถาบันการเงินน่ะจะมีเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่าเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์หรือว่า อาร์ เอ็ม นะคะ
ครับ
เราก็ไปหาลูกค้าคนที่เขาดูแลเคสเราเนี่ยค่ะบอกว่าเอ๊ะรอบนี้เราสนใจนะคะเราเข้าคุณสมบัตินะคะเราอยากจะทำในแง่ของขอสินเชื่อเพิ่มเติมหรือเราอยากจะทำในเรื่องพักทรัพย์พักหนี้นะคะอันนี้ก็ต้องเข้าไปตกลงแล้วก็เจรจากับแบงค์ที่เป็นเจ้าหนี้เราแล้วทางแบงค์อะค่ะเมื่อเขาตกลงกับลูกค้าแล้วอะเขาจะส่งพวกคำขอเงินกู้เนี่ยมาขอกู้เงินจากแบงค์ชาติต่อไป
ครับครับขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เราเราไม่ได้จำกัดเวลาใช่ไหมฮะหรือยังไงฮะช่วงนี้
อ่าจะมีเวลาในการทำคือต้องเรียนว่ารอบนี้เราดีไซน์มาตรการไว้ยาวนะคะก็คือว่า
ครับ
ระยะเวลาของการที่แบงก์จะคุยและยื่นกู้มาที่แบงก์ชาติเนี่ยยาวถึงสองปีนะคะแต่เมื่อยื่นกู้กันไปแล้วนะคะอายุของแต่ละคนแต่ละสัญญาเนี่ยจะยาวถึงห้าปี นะคะดังนั้นเนี่ยก็ยังมีเวลานะคะอาจจะลองดูตอนนี้ลูกค้าก็อาจจะดู
อ๋อครับ
ฐานะการเงินตัวเองลองดูแผนธุรกิจของตัวเองว่าคิดว่าจะเดินต่อไปในทิศทางไหนนะคะจะแก้ปัญหาเรื่องโควิดอะไรแบบนี้ยังไงนะคะส่วน expectation หรือความคาดหวังของของตัวมาตรการก็คือเราก็มองว่าเงินที่ออกไปอาจจะค่อยๆทยอยออกเพราะรอบนี้เราดีไซน์มาตรการไว้ค่อนข้างยาวดังนั้นตู้มนึงมันคงไม่หมดทันที
อ๋อ ครับ
สองแสนห้าหมื่น หรือว่า หนึ่งแสน ก็อาจจะค่อยทยอยออกโดยอย่างสินเชื่อฟื้นฟูอะค่ะเราคิดว่าอาจจะแบ่งได้เป็นสามระยะ นะคะก็คือระยะแรกเป็นเรื่องเยียวยาระยะสั้นจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่าแรงระยะถัดไปอาจจะเป็นเอ่อกิจการที่เคยปิดแล้วกลับมาเปิด
ครับ
reopen ขึ้นมากับระยะใกล้ๆถึงสองปีเนี่ยเราคิดว่าถ้าโควิดเราคุมได้แล้วอะค่ะก็จะกลับมาสู่ normal operation นะคะส่วนตัวสินเอ่อตัวพักทรัพย์พักหนี้เนี่ยในช่วงต้นอาจต้องใช้เวลาในการตกลงเพราะมันมีเงื่อนไขในรายละเอียดของสัญญาที่ต้องตกลงกันเข้าใจว่าตอนนี้แบงก์ลูกค้าเริ่มตกลงกันละแต่กว่าจะเข้ามาที่แบงก์ชาติก็อาจจะเป็นเอ่อปลายเดือนหน้าหรืออะไรเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการเข้าไปรังวัดที่ดินเข้าไปทำอะไรหลายอย่างค่ะ
ครับ ครับ ครับครับอ่ะเอาละครับแหมถือเป็นโอกาสดีจริงๆวันนี้ได้คุยกับคุณสุวรรณีรบกวนนิดนึงนะฮะอยากจะให้คุณสุวรรณีฝากถึงคนไทยตอนนี้เราควรจะมีส่วนยังไงในการที่จะจัดการกับเจ้าโควิด สิบเก้า ให้มันราบคาบเนี่ยครับคุณสุวรรณี
ค่ะจริงๆก็ตามตามที่ที่ก็เอ่อคุยกันนะคะว่าเอ่อยาที่จะรักษาโควิดได้จริงๆก็คงต้องเป็นวัคซีนอันนั้นเป็นประเด็นสำคัญที่สุดนะคะอันที่สองก็คือคิดว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะก็พยายามอย่าอย่าไม่อยากให้มีใครได้ติดติดโรคนี้เพราะรอบนี้ค่อนข้างแรงนะคะ
อ่ะครับ ครับ
ส่วนลูกหนี้ที่เป็นไม่ว่าจะเป็นรายย่อยนะคะหรือเป็นผู้ประกอบธุรกิจก็เข้าใจว่าทุกคนก็ประสบภาวะยากลำบากทางการไม่ว่าจะแบงก์ชาติหรือกระทรวงการคลังหรือรัฐบาลก็พยายามหามาตรการช่วยเหลืออยู่นะคะก็อยากให้ทุกคนได้ก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่คิดว่าทุกคนก็ยากลำบากส่วนคนที่ทำมาตรการก็หวังว่ามาตรการก็จะจะสามารถช่วย
ครับ
อาจจะช่วยไม่ได้ทุกคนนะคะแต่ก็น่าจะช่วยบรรเทาคนที่เดือดร้อนไปได้จำนวนหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็ฝากฝากไว้เท่านี้ค่ะแล้วก็ถ้ามีอะไรนะคะแบงก์ชาติเปิดสาย
ได้
call center สำหรับตอบในเรื่องเฉพาะมาตรการฟื้นฟูนะคะที่เบอร์ศูนย์สองนะคะสองแปดสามหกหนึ่งหนึ่งสองค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้ความไขข้อข้องใจสำหรับผู้ประกอบธุรกิจแล้วก็สถาบันการเงินด้วยค่ะ
ครับ ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบคุณมากครับคุณสุวรรณีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณสุวรรณี เจษฎาศักดิ์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายนโยบายและกำกับสถาบันการเงินสองธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจท่านผู้ฟังครับในช่วงหน้ากลับมานะครับเก็บตกเศรษฐกิจวันนี้คุยกันเรื่องของการเตรียมเปิดช่องให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถใช้ใบออเดอร์เพื่อค้ำประกันเงินกู้ได้นะครับพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับในช่วง เก็บตกเศรษฐกิจนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้มอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตรเครดิตธนาคารออมสินเมื่อท่าน ไปใช้จ่ายเป็นค่าเทอมหรือว่าค่าเล่าเรียนเนี่ยนะครับสามารถที่จะผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าร้อยละศูนย์หรือว่าไม่มีดอกเบี้ยนะครับได้นานสูงสุดกี่เดือน ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ